ขอร้องแล้วค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยเถอะ
โอเคครับ เรามาฟัง ถามคำนะครับของ FayeFangKaew ครับ cover URBOYTJ เราทำ2อันเลยเราทำของฝั่งที่เป็นรีมิกซ์ระหว่าง URBOYTJ feat FayeFangKaew กับ FayeFangKaew cover URBOYTJ เลยเดี๋ยวมาฟังทั้งสองครั้งเลยว่ามันไม่สองครั้งทั้งสองคลิปเลยมันเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมา
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ แต่มันก็คงจะสายเธอจะให้ฉันพูดออกไป ก็เธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ ก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดู ก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ ตอนนี้คงทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อน ก็แล้วจะให้ฉันทำยังไง ก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใคร ฉันไปหาเธอได้ไหม ถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอก ถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบ ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แบบว่าเอาจริงๆไม่อยากจะได้ยินคำปลอบใจถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบว่ามากแหละแต่ถามว่าเกลียดเธอไหมบางทีมันก็ตอบยากแหละก็แบบว่ามันไม่ทราบเลยที่จริงเธอคิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังชอบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่เธอแยกไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
โอ้ยเสียงมีเอกลักษณ์มาก
ที่ทักไปหาทุกวันจะให้ฉันทำยังไงได้ละถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายนะก็แบบว่าตอบได้แม้ว่าเป็นที่ฉันหรือเขา ตอนนี้มันค้างคาคือแบบว่าฉันไม่อยากจะเดาเลยบางทีเธออยู่กับเขาก็คิดว่าทำไมไม่ใช่เราวะที่จริงก็รู้คำตอบแต่ความจริงแล้วมันก็เศร้านะช่างแม่งไม่อยากจะเล่าละโซดาผสมกับเหล้านะถ้าเกิดคืนนี้ฉันเมาโทรไปหาเธอไม่ต้องเดานะถ้าเกิดเธออยู่กับเขาอะ
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่ รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่จะช้าไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง
เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
แต่มันก็คงจะสายเธอจะให้ฉันพูดออกไป ก็เธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ ก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดู ก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ ตอนนี้คงทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อน ก็แล้วจะให้ฉันทำยังไง
ก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใคร
ให้ฉันไปหาเธอได้ไหม
จบแล้วเหรอ
ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม เรื่องความจริงไม่ว่ายังไง
เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
แต่มันก็คงจะสายเธอจะให้ฉันพูดออกไป ก็เธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ ก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดูก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ
โอ้โห มาหา TJ เหรอ
ทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อน ก็แล้วจะให้ฉันทำยังไง
ก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใคร
ให้ฉันไปหาเธอได้ไหม
อืม อันไหนอีกเนี่ย อันเดิมเหรอ โอเค ดูจบแล้ว เอ้ย เพิ่งมาดู นึกว่าตอนแรกเขาเป็นรีมิกซ์เลยแต่ที่จริงคือ FayeFangKaew คือ cover ก่อน แล้วทีนี้ ทางฝั่งของ TJ ค่อยเอามาทำเป็นรีมิกซ์ไม่เสียงตัวเองด้วย แต่รู้สึกว่าฝั่งของรีมิกซ์เพราะกว่านะ รู้สึกว่าแบบเขาเรียกอะไรอะพอมันมีเสียงผู้ชายแล้วมันมีเสียงแบบ ท่อนแรปอย่างนั้นเข้ามา มันรู้สึกถึงความเป็นกามิกาเซ่จริงๆเพราะปกติกามิกาเซ่เพลงที่แบบ เขาเรียกอะไรอะที่เราชอบแล้วกันที่เราชอบก็คือเราชอบที่แบบมีเสียงที่เป็นเสียงผู้หญิงร้อง แล้วก็แบบมีเสียงผู้ชายแล้วมันดูแบบมันดูเป็นกามิกาเซ่จริงๆอะโอเคอันนี้ก็ ทำให้คิดถึงตอนสมัยเด็กๆมากเลยอะนั่งรอดูแต่ U Channel แก่มากแล้วเนี่ย โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับ FayeFangKaew เราก็แฟนคลับ FayeFangKaew เหมือนกัน อย่าลืมติดตามเราด้วยนะ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแล้วนะ เจอกัน